สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารที่เอ่อน่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งอยู่ในมือค่ะ
ครับผม เห็นว่าเป็นใบกาดคาดการณ์ตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดเลย
ใช่แล้วค่ะ ของพลขอนแก่นงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เองค่ะ เห็นแล้วก็แบบว่าอดไม่ได้ที่จะอยากรู้ว่าข้างในเขาให้เลขอะไรกันบ้างเนอะ
อืม จริงครับ เอกสารแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเลขเฉยๆนะ แต่มันมีวิธีนำเสนอ การเน้น การจัดวางที่น่าสนใจทีเดียว
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนเขาพยายามจะสื่อสารความมั่นใจหรือบอกใบ้อะไรบางอย่าง เรามาลองเจาะดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ
จุดแรกที่เตะตาเลยนะคะ คือเลขเด่นตัวเดียวเน้นๆเลยค่ะ เลขสี่
อ๋อ เลขสี่
ใช่ค่ะ แล้วมีเขียนกำกับด้วยนะว่าสำหรับนักวิ่งมือหนัก อันนี้มันยังไงคะเนี่ย
ครับ การให้เลขเด่นตัวเดียวแบบนี้ก็คือชัดเจนมาก ต้องการโฟกัสไปที่เลขนี้เลย ส่วนคำว่านักวิ่งนี่ก็คือคนที่ชอบเล่นเลขตัวเดียว วิ่งบนวิ่งล่างอะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วพอมีมือหนักต่อท้ายก็ยิ่งเหมือนกับว่า เอ่อ ตอกย้ำความมั่นใจหรือว่าเชียร์เลขนี้เป็นพิเศษเลยครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ให้แค่ สี่ ตัวเดียวนะคะ มีเลขรองด้วยคือ หก กับ เจ็ด
ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเสริมหรืออาจจะให้ไว้เผื่อกระจายความเสี่ยงหรือเอาไปจับคู่กับเลขสี่ก็เป็นได้
อืมอืมเป็นไปได้ค่ะ แล้วถัดมาก็เป็นกลุ่มเลข สอง ตัวแล้วค่ะ อันนี้ก็จัดมาเป็นชุดๆเลยนะ
ครับผม เห็นว่ามีแบ่งระดับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีกลุ่มแรกนี่วงเล็บว่าเน้นสุดเลยนะ มี สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สอง
อ่า สังเกตว่ามีเลขสี่นำหน้าทุกตัวเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ผูกกับเลขเด่น สี่ เมื่อกี้เลย
ครับ การจัดกลุ่มแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นการตอกย้ำเลขเด่นนั่นแหละ แล้วก็ให้แนวทางที่ชัดเจนขึ้น ว่าถ้าเชื่อเลขสี่ชุดนี้น่าสนใจสุดตามมุมมองเขานะครับ
แล้วก็มีชุดอื่นอีกนะคะสำหรับบนล่างเขาว่างั้นนะ มีกลุ่ม หก นำก็ หกห้า หกศูนย์ หกแปด หกหนึ่ง หกสอง
ครับ อันนี้ก็ใช้เลขรองตัวแรกคือ หก มาเป็นตัวยืน
แล้วก็มีกลุ่ม เจ็ด นำอีกชุดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง
อันนี้ก็ใช้เลขรองอีกตัวคือ เจ็ด
เหมือนให้ตัวเลือกเยอะขึ้นนะคะ อิงจากทั้งเลขเด่นเลขรองเลย
ถูกต้องครับ เหมือนมีแผนหลักแผนรองให้เผื่อไว้หลายทาง
ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่หลายคนน่าจะรอดูที่สุดค่ะ สาม ตัวทอง
อ่า ชุด สาม ตัวตรงๆเลย
ใช่ค่ะ มี ห้า ชุดคือ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สังเกตว่าก็ยังวนๆอยู่กับเลข สี่ เลข เจ็ด เนาะ
ครับ ยังอยู่ในกลุ่มเลขเด็ดเลขรองที่ให้มาตอนแรก
แต่ที่พิเศษมากๆ คือเลข เจ็ดสี่ศูนย์ ค่ะ เขาวงกลมไว้ เด่นมากแล้วมีลูกศรชี้ด้วย
โอ้โห อันนี้คือชี้เป้าแบบเน้นๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เน้นเบอร์เดียวแรงๆ แบบนี้มันบอกอะไรได้บ้างคะ
การเน้นตัวเดียวชัดเจนขนาดนี้ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณที่แรงที่สุดในเอกสารแล้วล่ะครับ ว่าตัวนี้แหละที่เขามั่นใจมากๆ หรืออาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ให้น้ำหนักกับ เจ็ดสี่ศูนย์ เป็นพิเศษ
อืม น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ครับ แต่ถึงจะเน้น เจ็ดสี่ศูนย์ ตัวอื่นในกลุ่ม สาม ตัวทองก็ยังใช้เลข สี่ กับ เจ็ด เป็นแกนหลักอยู่ดีนะ ก็เหมือนสร้างโครงข่ายตัวเลขที่สัมพันธ์กันไว้นะครับ
แต่ในใบนี้ไม่ได้มีแค่เลขที่แนะนำนะคะ ยังมีส่วนที่เขียนว่าระวังเลขชุดนี้ด้วยค่ะ คือ สี่หก สี่เจ็ด หกเจ็ด
อ๋อมีเลขให้ระวังด้วย
ใช่ค่ะ การใส่ส่วนเนี้ยเข้ามา มันมีความหมายยังไงคะ
เอ่อ การมีเลขเตือนหรือเลขระวังเนี่ย มันก็ทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็อาจจะแสดงความรอบคอบว่าเออไม่ได้มองแต่ด้านดีอย่างเดียว อย่างที่สองมันอาจจะเป็นเลขที่เขามองว่า ก็มีสิทธิ์จะมานะ แต่ไม่เข้าสูตรหลักหรืออาจจะมีสถิติอะไรบางอย่าง แต่ไม่แน่ใจเท่าชุดแนะนำ
อ๋อ ค่ะ
และสุดท้ายก็เหมือนเป็นการจัดการความคาดหวังนิดหน่อยครับ เผื่อว่าเลขที่แนะนำมันไม่มา แต่เลขระวังดันมา ก็ยังพอจะบอกได้ว่า เออ เตือนไว้แล้วนะ อะไรแบบนี้
โห พอฟังแบบนี้เราเข้าใจโครงสร้างของเอกสารนี้มากขึ้นเลยค่ะ สรุปคือพลขอนแก่นงวดหนึ่งสิงหาหกแปดเนี่ยเขาวางโครงสร้างมาชัดเจนเลยนะ
ครับ เริ่มจากจุดโฟกัสคือเลขเด่น สี่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีชุด สอง ตัวแบ่งระดับความสำคัญ มีเน้นสุดที่ผูกกับเลข สี่
แล้วก็ขยายไปชุดที่อิงเลขรอง หก กับ เจ็ด
จากนั้นก็มีชุด สาม ตัวทองที่เน้นสุดๆ คือ เจ็ดสี่ศูนย์
ครบเลยครับ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องย้ำว่านี่เป็นแค่ข้อมูลคาดการณ์จากแหล่งเดียว คือพลขอนแก่นสำหรับงวดนี้เท่านั้นนะครับ
แน่นอนค่ะ ไม่ได้เป็นการการันตีอะไรเลย
ใช่ครับ แต่การได้มาดูโครงสร้างวิธีนำเสนอแบบนี้ ก็ช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าเอกสารแนวๆนี้เขาสื่อสารกันยังไง
นั่นสิคะ มันก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะว่า อะไรคือเสน่ห์หรือปัจจัยเบื้องหลัง ที่ทำให้คนยังสนใจติดตามการคาดการณ์ตัวเลขแบบนี้อยู่เรื่อย
อืม ก็น่าคิดนะครับ
ๆ อาจจะเป็นเพราะวิธีการให้ข้อมูลแบบนี้หรือเปล่า ที่มีทั้งการสร้างความหวัง ให้ตัวเลือก มีการจัดลำดับ แถมมีการเตือนเผื่อไว้ด้วยมันเลยดูครบเครื่องน่าติดตาม
ครับ อาจจะเป็นส่วนผสมของความหวังกับการจัดการความเสี่ยงที่ทำให้คนรู้สึกว่า เออมันน่าลุ้น แต่ก็มีข้อมูลให้พิจารณารอบด้านก็เป็นไปได้ครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
เพราะทุกสิ่งที่แนะนำมันก็แค่การคาดการณ์เลขเด็ดก็คือแนวทางแนวทางช่วยเติมความหวังในใจ แต่ชีวิตอยู่ที่เราควรใช้มันอย่างมีสติถ้าจะเสี่ยงก็ต้องระวังเล่นแค่พอดี อย่าให้โชคที่หวังมานี้ทำให้เสียอะไรไป <laughs>